สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับเหรียญ50 สตางค์ ผมก็มีหลายๆพศนะครับ สำหรับบางพศผมก็ไม่มีนะครับ ก็เลยจะมาลงประกาศรับซื้อ หากท่านไหนมีนะครับ อยากจะขาย ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ID Line ก็อยู่ด้านล่างนะครับ หรือจะทิ้ง ID Line ไว้เบอร์ติดต่อไว้ผมติดต่อกลับก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาลงประกาศรับซื้อเหรียญ50 สตางค์พศ 2531 นะครับ กับราคาที่ผมจะรับซื้อในวันนี้ เป็นเหรียญที่สภาพสวยๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน ผมรับซื้อในราคา 30 บาทถึง 50 บาทนะครับ หากมีนะครับ ก็ถ่ายรูปตกลงราคากันอีกทีนะครับ แต่ผมจะรับซื้อเหรียญที่สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งาน รับซื้อในราคา 30 จนถึง 50 บาทนะครับ ก็อยากจะมาเก็บสะสมไว้นะครับ ผมเองก็ชื่นชอบในการสะสมนะครับ หากพศไหน เหรียญไหนที่ไม่มีนะครับ ผมก็จะลงประกาศรับซื้อนะครับ ย้ำนะครับว่าผมลงประกาศรับซื้อในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ50 สตางค์พศ 2531 นะครับ กับเหรียญที่สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ผมรับซื้อในราคา 30 ถึง 50 บาทนะครับ หากท่านไหนมีนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ